ชัชชาติบุกเชียงใหม่ ร่วมหารือแก้ไขปัญหาวิกฤตฝุ่น PM 2.5 หลังจากที่กกต.ประกาศผลคะแนนการเลือกตั้งครบ 100% แล้วทำให้นักการเมืองหลายคนไม่ได้รับเลือกจากประชาชน เช่นเดียวกับชัชชาติ สิทธิพันธุ์ที่ถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยแม้จะพลาดเก้าอี้นายกไป แต่นายชัชชาติผู้มีฉายาว่ารัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีก็เริ่มออกมาทำงานลงพื้นที่อีกครั้ง ได้มีการลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมหาแนวทางแก้ไขวิกฤตฝุ่นที่ตอนนี้ปัญหาดังกล่าวยังพุ่งสูงเกินค่ามาตรฐาน สร้างความลำบากในชีวิตของพี่น้องชาวเหนือ ล่าสุด ชัชชาติได้อัปเดตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว พร้อมข้อความว่า ผมมาเชียงใหม่ มาหาข้อมูลปัญหาเรื่องฝุ่นครับ ผู้โดยสารหลายคนเตรียมหน้ากากมาด้วย แต่แปลกใจที่ไม่เห็นข้อมูลที่สนามบินเกี่ยวกับสภาวะอากาศ หรือว่าข้อแนะนำ ถ้ามีข้อมูลหรือมีการแจกหน้ากากให้ผู้โดยสาร น่าจะเป็นประโยชน์ครับ อีกทั้งได้พูดคุยกับคุณหมอหม่อง ภาคเอกชนและนักวิชาการหลายท่าน ถึงข้อมูลแนวทางในการแก้ปัญหา วิกฤตฝุ่นเชียงใหม่ ทั้งระยะสั้นกลางและยาว ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นไปได้ ต้องร่วมมือกันอย่างเต็มที่และต่อเนื่อง เชื่อว่าปัญหาฝุ่นเชียงใหม่จะเบาบางลงอย่างแน่นอนเพราะว่าเรามีรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีอย่างท่านชัชชาติได้ลงลุยพื้นที่ช่วยเหลือ เอาใจช่วยกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ